สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ ทาง Channel Thep 91 Tech Lifestyle นะครับ Channel ที่จะมาคุยเรื่อง iPhone อุปกรณ์เสริมนะครับ การกินท่องเที่ยวการชอปปิ้งนะครับ ห่างหายกันไม่นานวันนี้นะครับ ก็จะกลับมาพร้อมกับ คลิปการชอปปิ้งนะครับ เนื่องจากทาง เมืองฮัมบูร์กที่ผมพักอาศัยอยู่นะครับ ได้มีการเปิดร้านค้า Luxury หลายร้านนะครับ รวมถึงการ renovation ด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Hermès นะครับ จะมีช็อปใหญ่ยักษ์มากขึ้นนะครับ ก็ จะมีช็อป Balenciaga นะครับ หรือ Balenciaga นะครับ เข้ามาเปิด แล้วก็เพิ่งปรับปรุงไปใหม่ก็จะเป็น Longchamp นะครับ คราวนี้เนี่ยนะครับ ด้วยความที่ เวลาที่มันมีช็อปโดยตรงนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็น Louis Vuitton Hermès อะไรทั้งหลายนะครับอย่าทำให้เมืองเนี่ยน่าสนใจมากยิ่งขึ้นนะครับ ในการที่สำหรับชาว นักท่องเที่ยวหรือคนที่ชอบมาช้อปปิ้งนะครับ เพราะว่า คุณจะสามารถที่จะ เคลม VAT refund for tourist ได้โดยตรงนะครับ โดยที่ว่าถ้าไปซื้อออนไลน์อะไรเงี้ยการทำเรื่อง VAT refund for tourist เนี่ยมันจะไม่ค่อยสะดวกสักเท่าไหร่นะครับ แต่เขามีช็อปโดยตรงเนี่ยซื้อปุ๊บแล้วก็ทำเคลมได้เลยนะครับ ก็ ทำให้เมืองฮัมบูร์กนะครับ อย่างที่บอกนะครับ มันก็น่าสนใจในการที่จะมาช้อปปิ้งนะครับ ล่าสุดนะครับก็ เปิดไปอย่างเป็นทางการนะครับ ประมาณ 2 อาทิตย์ได้นะครับ นั่นคือช็อป Dior นะครับ แล้วก็ผมก็เลย ได้มีโอกาสไปช้อปปิ้งแล้วก็เอามา ให้เพื่อนๆชมกันครับ เป็นกระเป๋าที่น่าสนใจ โอ้ เผลอบอกไปแล้วว่าเป็นกระเป๋านะครับ แต่ว่าด้วยความที่ว่าDior เนี่ยมีกระเป๋ามากมายนะครับสำหรับสุภาพบุรุษนะครับ ก็พยายามเลือกในสิ่งที่ว่าตัวเองสามารถ afford ได้ก็คือสามารถมีกำลังซื้อนะครับ ไม่เกินตัวจนเกินไป แล้วก็ เป็นกระเป๋าที่ ใช้ประโยชน์ได้จริงๆนะครับ เดี๋ยวเรามาดูพร้อมๆกันนะครับ ว่ากระเป๋ารุ่นที่ว่าเนี่ยมันคือกระเป๋านะครับ ตัวนี้ถุงของ Dior นะครับ ก็จะเป็นสีน้ำเงินเป็นตัวอักษร โลโก้สีเงินนะครับ แล้วก็ตอนที่ ซื้อออกมาจากช็อปเนี่ยก็จะได้น้องดาวนี้นะครับ แขวนออกมาให้ด้วยครับ เดี๋ยวก็จะมีภาพให้ชมนะครับในช็อป ว่ามีความสวยงามยังไงไปตามใน TikTok นะเดี๋ยวจะไปลงใน TikTok ครับ นี่นะครับก็ เขาฉีดน้ำหอมมาให้นะครับกลิ่นผู้ชายนะครับ ก็จะออกไปทางDior Savoy หรืออะไรสักอย่างนะครับผมก็เรียกชื่อไม่ค่อยถูกครับภาษาฝรั่งเศสไม่ถนัด ก็มาดูกล่องนะครับนี่นะครับ กระเป๋าไม่ได้ใหญ่ขนาดนะครับ แต่ว่าเขาทำแพ็กเกจ หรือว่าหีบห่อบรรจุเนี่ยออกมาได้ เรียกว่ามีความเป็น Dior มากๆนะครับ ตัวนี้เอามาให้ดูนะครับ เป็น หน้า ฤดูใบไม้ผลินะครับ หรือสปริงนะครับ ก็จะเป็น ถ้าใครไปตาม เคาน์เตอร์น้ำหอม หรือว่าเครื่องสำอางของ Dior เนี่ยก็จะเห็นกล่องนี้วางนะครับ แต่ในช็อปก็ยังคงเป็นเอกลักษณ์ใช้สีน้ำเงินแล้วก็พื้นสีเงินนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวเราก็มาแกะพร้อมๆกันนะครับ ว่ามันคืออะไรนะครับ กระเป๋านะครับ แต่ก็รุ่นอะไรนะครับ เดี๋ยวเราก็มาดู การบริการของช็อป Dior ก็จะ คล้ายๆเหมือนที่อื่นนะครับ ก็จะมี เซลล์มาต้อนรับนะครับ แล้วก็พาไปเลือกชมสินค้าในที่เราสนใจก็ระบุความประสงค์กับเซลล์ไว้นะครับ คือเซลล์ก็จะประกบเราตลอดนะครับ แล้วก็จะดูแลเราจนซื้อของเสร็จนะครับ นี่ครับก็ มาเปิดดูพร้อมๆกันนะครับ เดี๋ยวเรามาเปิดกล่องชมพร้อมๆกันนะครับ นี่นะครับ นี่ครับก็มีความพิถีพิถันในการที่จะแพ็ค ตัวสินค้านะครับของเซลล์ นี่ครับ กระเป๋าใบเท่านี้เองนะครับ แต่ว่ากล่องใหญ่มาก เดี๋ยวเรา เอากล่องออกเลยนะครับ จะได้มาดู ตัวกระเป๋าใกล้ๆพร้อมๆกันนะครับ นี่ครับก็จะมีถุงผ้าใส่มาให้นะครับ พิมพ์ลายดิออร์ตัวนูนโอ้โหหนาตึบเลยนะครับ นี่ครับตัวกระเป๋านะครับ ตัวนี้เป็น กระเป๋าสะพายแบบ ที่มี สายสะพายนะครับ ตัวนี้เป็นแนวคลัชนะครับ ก็ สามารถที่จะถือได้แบบนี้นะครับ แน่นอนนะครับ บอกว่ามีสายสะพายมันก็ต้องมีสายสะพายมาด้วยนะครับ นี่ครับก็จะมีสายสะพายมาให้นะครับ พิมพ์ลาย Christian Dior นะครับ แล้วก็ตัวกระเป๋าเป็นผ้านะครับแจ็คการ์ดนะครับ ซึ่งจะ พิมพ์ เรียกว่าทอเป็นลาย oblique นะครับ เป็นลายของ Dior นะครับ แล้วก็จะมีโลหะนะครับ Dior ตรงนี้นะครับ เขาบอกว่าเป็นวัสดุ ลิเทเนียมนะครับ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันคืออะไรนะครับ ความพิเศษของกระเป๋าใบนี้นะครับ นอกจากจะมีช่องใส่ ของด้านในนะครับ แล้วก็ นี่นะครับ ดูกันนะครับ แล้วก็ยังมีที่เลือกผมเลือกตัวนี้นะ เพราะว่ามันตรงนี้ครับ ด้านหน้านะครับ เหมาะมากนะครับ ถ้าเราจะเดินทางท่องเที่ยวนะครับ มันก็จะ เป็นกระเป๋าที่ตอบโจทย์มากๆนะครับ เพราะว่า มันจะใส่นามบัตรได้ด้วยนะครับ นี่ครับเดี๋ยวเราเดินทางรถไฟฟ้านะครับ นี่ครับก็ คีย์การ์ดคอนโดนะครับ มีใต้ดินบนดินนะครับ แล้วก็ บัตรเครดิตอีกใบแล้วกันนะครับ ก็ยังมีช่องใส่ตรงนี้อีก นี่ครับ ก็ใส่บัตรได้ทั้งหมด 4 ใบนะครับ ตรงนี้มี พิมพ์คำว่า Dior ด้วยนะครับ ตรงนี้เป็นหนังนะครับ ข้างใน แล้วตรงนี้ยังมีช่องนะครับ สมมติว่าเราจะ ใส่ สตางค์ไปด้วยนะครับ ถ้าเราไม่ ซ่อนเงินดีกว่านะครับ อีกช่องหนึ่งนะครับ แล้วก็เวลาเดินทางเนี่ยก็ พาสปอร์ต นะครับ สมบูรณ์แบบมากๆครับ แล้วก็ตรงด้านในกระเป๋านะครับ สมมุติว่าเพื่อนใช้โทรศัพท์ 6.7 นิ้วอย่าง iPhone 14 Pro Max ครับ เราไม่ได้ใส่เคสที่ว่ามันใหญ่เวอร์นะครับ ก็ยังใส่โทรศัพท์ลงไปได้นะครับ แล้วก็อย่างน้อยนะครับ ก็ยังมีกระเป๋าสตางค์ นะครับ เรียกว่า ใบเล็กจิ๋วแต่แจ๋วนะครับ ใส่ได้หมดทุกอย่างนะครับ ในใบเดียวเลย ในขณะที่ ตัวที่เป็นกระเป๋าตัวใหญ่ขึ้นมานะครับจำรุ่นไม่ได้ ราคาต่างกันประมาณ 600 ยูโร ตัวนี้อยู่ที่ 1,350 ยูโรนะครับ ก็ อยู่ที่ประมาณ ตีเป็นเงินไทยนะครับ สมมติ 37 บาทนะครับ ตอนนี้ตก เกือบ 50,000 บาทแล้วนะครับ จากเดิมมัน 1,250 นะครับ ก็ขึ้นมาประมาณ 3,500 บาทนะครับ แล้วก็จะมาใส่ สายสะพายให้ชมกันครับ นี่ครับ เรียกว่าออกแบบมาได้ดีมากเลยนะครับ จะใส่สายสะพายหรือไม่ใส่สายสะพายก็ได้ครับ แล้วตัวสายสะพายก็สามารถ ปรับได้นะครับ ตาม ความเหมาะสมนะครับ อย่างผมตัวค่อนข้างเล็กนะครับ ก็จะใช้สายสะพายไม่ให้มันยาวจนเกินไปนะครับ นี่นะครับก็ ประมาณนี้ ขอบคุณที่ติดตามคลิปจนจบนะครับ ใครมีคำถามสามารถคอมเมนต์ด้านใต้ได้นะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปหน้าต่อไป เดี๋ยวคลิปหน้าก็ อาจจะมีผลิตภัณฑ์ของ Dior ตัวอื่นมา ให้ชมกันนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ